เฮ้ยมันขังตัวเองมานะเฮ้ยเอาตายวงกันนะเพื่อน ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม Roblox และ Freefire ผมแนะนำที่นี่เลย FDZ Shop ซึ่งจะมีบริการเติม Robux แล้วก็เพชร Freefire ซื้อผลปีศาจ rate 8และบริการกด game pass Blox Fruits rate 8และบริการอื่นๆอีกมากมาย ใครสนใจเติมลิงก์เพจอยู่ใต้ล่างนะครับ
ไหนสักหน่อยอยากเจอว่ะเจอกันอะไรที่ไหนมึงกระโดดเข้าไปบนหัวกูหัวไอ้แบ็คก็ได้ มึงเต้นเลยกูอยากจะรู้ว่ะ
เฮ้ยฝั่งนี้ไม่มีฝั่งนี้ไม่มีฝั่งนู้นมีปะ
อ่ะกูอยู่ ด้วยกันกับไอ้แบ็คตรงเนี้ยอ่ะยืนคู่กันเนี่ยอ่ะมึงกระโดดขึ้นไปเลยถ้ามึงใช่มึงกระโดดไปเลยกระโดดได้ดีกว่า
ฝั่ งนู้นมีไหมไม่น่าจะมี ไม่มี
เฮ้ยมันเสื้อแดงเสื้อแดงเยอะอยู่นะ
เฮ้ยเสื้อแดงแต่มันหัวแบบผมไงหรือเปล่าวะ
หัวร้อนไปเฮียทำกูเสียจังหวะ
อ่ะ เดี๋ยว กระโดดขึ้นหัว
ใช่เปล่าใช่เปล่า
กระโดดขึ้นหัว
เอ
เฮ้ยไม่มันอาจจะเต้นอยู่ก็ได้พี่
ยเต้นเปล่าเต้นเปล่า เออมันเออใช่เปล่าใช่เปล่าไอ้เฮียมัน
เฮ้ยกลับมาก่อนพี่กลับมาก่อน
เต้นดิมึงเต้นดิมึงเต้นดิ
มันเต้นไงพี่มันเต้นมันอาจจะไม่เห็นก็ได้พี่เพราะว่ามันบั๊กมันน็อกก็ไม่เห็นเว้ย
เออ ปกติเวลาเราเต้นบนหัวนะครับมันอาจจะไม่เห็นนะอาจจะบั๊กนะครับ
ใช่ใช่เวลานอนก็เห็นยืนอะไรเงี้ย
ใช่วะเฮีย <laughs> ใช่วะ
โอเคทุกคนเราต้องตั้งใจถ้าคลิปนี้ไม่มีลงก็คือแพ้
เฮ้ยมันก็ถึงอยู่แล้ว
เอ้ยงั้นต้องอยู่เหลียวเลยตั้งใจนะพี่ชายแล้วจะแบบซาวาโลเลย ทางซ้ายเยอะทางซ้ายเยอะเป็นพิเศษทางขวาไม่ค่อยมีไปขวาเลย
เอาวะปกติไม่ค่อยคำนวณอะไรคือโดดเลย
<laughs> โดดก็คือโดดโดดก็คือโดดเลยอ่ะ มีมาสองตี
ไม่ใช่หรอกพี่ว่ามันไม่ใช่หรอกไอ้ตัวนั้นน่ะใช่ปะ
เฮ้ยใช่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 
น่าใช่หรอมั้งใช่แหละถ้างั้น
เฮ้ยไม่น่าใช่ <laughs> อย่าพูดสิ โอเคเราต้องฟาร์มกันนะครับตอนนี้ เอ้ยมีปืนนี้ปืนใหม่ปืนใหม่ ปืนใหม่มันชื่อว่าอะไรนะพี่
พาราฟอล
ไม่ใช่ไม่ใช่ปืนนั้น
ฟิตคิงเซอร์
ฟิเซอร์ฟิเซอร์
คิงฟิเซอร์จำได้
ฟิเซอร์ฟิเซอร์ มันลั่นเร็วนะพี่แต่มันแบบมัน damage 20เองอะ
ไม่แรงถึงมันเร็วแรง ไอเขาเรียกว่ามันตรง
ไปพี่ไป
ไม่ดีดแต่ไม่แรงประมาณนั้นอ่ะ
ดูหมดจะเป็น damage
ทุกอย่างดีหมดด้วย damage
ใช่
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับผมเหงาไปเลย
อันนี้อยู่ใน stream พี่วินนะครับ
ไอ้เชี่ย ขบวน เจ็บมากดอกละ50
โอ้พี่ในนั้นก็มี
กูไม่สู้กูถอยก่อน
ในเคปทาวน์ก็มีที่เราจะไปพี่กลับมาพี่ผมว่าหัวสลิง
ยาไม่มี เชี่ยเอาไงวะ
ไปเกาะแก้วดีกว่ามันมีตี้แหละแต่ว่าเราไปบวกกับตี้นั้นดีกว่า
แต่ เอ้ยมันยิงพี่ละ
ไม่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่พี่ขอไปก่อนพี่ขอไปก่อน
ไปกันไป ตาสุดท้ายครับตาสุดท้ายขึ้นแดงครับเราต้องได้ที่หนึ่ง
ปุ๊บมี คนตก
ฮะไม่มี
<laughs> ไม่มีนะ
แล้วโอ้ยไปก่อนตายก่อนนะบอกไว้ก่อน
กู โอ้ยเหี้ย
ไปก่อนตายก่อนนะ
กูรอดจากข้างหลังไงไปเจอข้างหน้าอีกเหรอ
ใช่ใช่อุ้ย แม่งเจอรถ
ไม่มีปลอดภัยอยู่ปลอดภัยอยู่
นึกว่าคนผมบอกเลยนะครับเกมเนี้ยเฮ้ยเจ้าเพื่อใช่บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยใจเย็น
<laughs> เราแวงไปหมด เราแวงไปหมดแล้ว
<laughs> มึงระแวงเฮ้ย
เฮ้ยระแวงวะ
ระวังนะระวังนะข้างในอาจจะมีก็ได้มันยังฟาร์มมาไม่ถึงนี่หรือเปล่า
พี่คิดยังไงว่าการแบบว่าอะไรแบบขึ้นแรงอะไรเงี้ยปุ๊บแล้วไปอยู่ในคลิปปุ๊บเป็น PUBG อะไรเงี้ย
ตัดไปเลย <laughs> ตัดเลย
ปกคลิป
ตัดไปเลยปุ๊บ
เออว่ะน่าสนใจอะปกคลิป Freefire ชื่อคลิป Freefire อะไรชื่อ Freefire หมดเข้าไปปุ๊บ PUBG
ไว้
เออน่าสนใจว่ะ โอ้ยจะได้ขึ้นไหมเนี่ย
<laughs> ไอ้เหี้ย
มันมีตี้นะมันมีตี้มันนี่ตี้มานี่นะผมเห็นอยู่
โดนกันอยู่ เฮ้ยแต่มันของยังเหลือ
นี่มันยิงกันมันยิงกันฝั่งนู้นฝั่งนู้น มันยิงกันฝั่งนู้น
โอ้แสดงว่ามันยังฟาร์มไม่ถึงจริงมันยังงัวยิงกันอยู่
ใช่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 มันนั่งยิงกันอยู่พี่มันไม่สนใจเราว่ะ
เราสนใจไปทำไมนะ
เออเราจะไปสาวาอะไรกับมันวะพี่ อ๋อเราก็จะ
ไม่ต้องไปสนใจมันหรอก
ที่เอ้ยไม่ทิ้งเดี๋ยวเราต้องสนใจพี่
จริงๆมันต้องสนใจ ไม่กูถึงละ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปบวกกับ <laughs> มาถึงแล้วเหรอ
<laughs>
เราจะไปบวกกับมันนะครับ
เฮ้ยนี่พี่เห็นไอ้วอมแล้ว
ไอ้บัวมานี่มานี่ เราไปเราไปเราไปมันมีสองตีนะถ้ามันบวกกันอย่างนั้นอ่ะ ระวังนะ
ใช่ใช่ใช่มีสองตีแต่มันเสียงมันหายแล้วเสียงมันหายแล้ว
เสียงมันหายมันน่าจะบวกกันเสร็จ
มันคง มันเป็นหวัดมันเป็นหวัด
โอ้มันเป็นวัดโอเคพี่
<laughs>
เฮ้ยแม่ง
ไม่เห็นแล้วเอ้ย
หาสาราได้จริงเจ๊ มีเหรอมีเหรอตรงไงตรงไงตายปะตายปะตายน็อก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 ตาย
ปะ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  แตกเลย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 
ตังเรือเหรอตังเรือเหรอเอ้า
น่าจะเหลือตัวเดียวหรือเปล่านะหรือไงไม่รู้
มีหรือเปล่า ไม่รู้
เช็คดีๆนะเช็คดีๆนะไม่ใช่เดินไปแล้วล่วงไม่เอานะ
เช็คแล้วเช็คแล้วนี่ไงสองศพตรงนี้พี่
สวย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 
อุ้ยของฟูเลย ตอนนี้โอ้โหของโคตรเยอะเอาแล้วกูขังตัวเองละ
<laughs> ไอ้เหี้ยแล้วกูไรสัตว์ เปียกเอ้ย กูสาเคลียร์ทางให้
อิ่มแล้วพี่ไปละ เอ้าออกไม่ได้ตรงนี้
กินน้ำเปล่ากินน้ำเปล่ากินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
เอาอย่างนั้นก่อนโอ้โหช่วยเจาะหน่อยครับ
ฟ้ามีเหมือนกันเนี่ยหิว
โอเคพี่ชาย เออมันมีปืนฮิวมีปืนนี้โอเคตอนนี้พี่ได้1คิวเนาะเฮ้ยแม่งมันข้ามทั้งหมดเลยโห มันเป็นไปพระไทยยังไงวะเนี่ยพี่ฮิวก่อนฮิวตัวเองก่อนพี่
ต้นไม้
เนี่ยตายเรียบร้อยแห้งเร็วโอ้โหอุบัติเหตุ
ตายอุบัติเหตุ <laughs> เรียบร้อยเหี้ยตาย
อันนี้เราลงแรงจริงไหมเนี่ย
ระวังนะระวังนะมันอาจจะมีแรงสั่นสะเทือนไปถึงที่อื่น
คือแรงช่วงเนี้ยเรากดตรงแมปมันไม่มีแล้วนะคำว่าแรง
ก็ต้องคือไม่รู้จะพูดยังไงนะก็นั่นแหละ
ก็เออตามเวรตามกรรมแล้วกันนะ
โชว์ขึ้นมาปิ้งขึ้นมา
ปิ้งปิ้งอะไรวะ
ปิ้งไอ้นี่ปิ้งไอ้ เลขไอ้ไม่ใช่เลขไอ้เหี้ยอะไรนะ
เออช่างเหอะช่างเหอะ
ช่าง แม่งเฮ้ยช่างแม่ง
<laughs> อะไรวะ
<laughs> ไอ้เหี้ย อ๋อไอ้แต้มอ่ะจำนวนแต้มที่จะขึ้นน่ะเลขไอ้แคปไว้เปล่า
ก็ตอนนี้ขาดอีกประมาณ24แต้มพี่คือได้ที่1หรือที่2เราขึ้นเลยเฮ้ย มีคนพี่มีคนกับผม มีคนกับผม
เอาเหี้ยละกลับไปกลับไป
ไม่รู้ว่าอยู่ตรงกลางหรืออยู่ตรงข้างบน ทุกคนผม
นี่ไงนี่ไงเจอแล้ว
เจอแล้วโอเคตรงไหนตรงไหนตรงไหน
กับพี่เลยกับพี่เลย
ตายปะตายปะ
ไม
ฝั่งไหนฝั่งไห่นฝั่งไหนฝั่งไหน
ยิงโดนสองนัด นี่บ้านเล็กๆไงบ้านเล็กๆไอ้แบ็คเห็นไหมเล็กที่สุดอ่ะนี่
โอเคโอเค
หลังนี่เลย ลูกออกข้างหลังแล้วหรือยัง
นี่ทางซ้ายทางซ้ายพี่
เฮ้ยสองตัว
เอ้าสามตีพี่
เอ้าคนละตี้ ดูเอ้าดาวอีกเลยข้างหลังอีกแบ็ค เอ้าไอ้ที่มันยังไงวะที่พวกมัน
โอ้โห
แค่พี่
โคโน่พี่โคโน่โคโน่พี่
มันโคโน่แบ็คพี่ยิงไม่ได้
โอ้ตายตาย
พี่ยิงไม่ได้เอาเชี่ยแล้ว
พี่สู้พี่สู้พี่กลับไปก่อนก็ได้กลับไปก่อนก็ได้หนีเลยหนีเลย
แบบ
เฮ้ยไปเอาเหรียญมาชุบก็ได้พี่ไปไอ้ไปเชีย
โอ้ยตกใจหมดไอ้สัตว์แบ็ค
พี่ไปโรงงานไปโรงงานไฟฟ้ามัดไฟฟ้ามัดไฟฟ้ามัดพี่
กูนึกว่ามันไอ้เนี่ยไอ้สัตว์ ได้พี่มีเหรียญครบเลย
ไม่ต้องห่วงฉัน ไม่มียาเหรอ
มึงคิดว่ามันจะตามมาปะ มีแต่ไม่ปั๊ม
พี่ไอ้วอลเลยวอลนี่
ด้วยความที่มันโหดโซความโหดอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้ปั๊มอะไรมากมาย
เออนั่นแหละโอเคโอเคโอเคโอ้โหทุกคนสามตีเมื่อกี้ผมนึกว่าตีเดียวกันเมื่อกี้เขาย่อไม่รู้ว่าดัก stream หรืออะไรหรือเปล่านะเมื่อกี้
ไม่รู้อ่ะยิงแม่งก่อนแล้วกัน
แล้วตีหลังก็มาเลยอ่ะโอ้โห ไปครับรออะไรครับ
ไปครับรออะไรนะครับ
<laughs> แม่งโคตรเดือด
อุ้ยกดผิด <laughs> ไม่ได้ตั้งใจจริงๆจริงๆเลย
แล้วผมไม่ขึ้นนะพี่ชาย
<laughs> ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งโอ้กดผิดจริงๆ
โอ้ อะไรวะเอ้ยขอให้ตายซะไม่ขึ้นแล้วทุกคนไม่มีคลิปนี้ลงละผมไม่ลงละ
<laughs> เฮ้ย
เฮ้ย
มันจะเครียดไปไม่ได้มันไม่เครียดมันเครียดเกินไปมันไม่ดีเดี๋ยวจะนอนไม่หลับ
เออก็ไม่ได้เครียดพรุ่งนี้ไม่มีคลิปลง
หน้าตาไม่แจ่มใสทำไง
คนตาต่อรอคลิปอยู่
เดี๋ยวพี่มี13 เหรียญ
อ๋อ13 เหรียญโอ้โห
สบายสบายสบาย
พี่อยู่ตรงนี้แหละผมจะไปเอาของผมตายปุ๊บพี่ชุบต่อ
โอ้โหเหี้ย
ผมจะเอาของผมกลับคืนสู่ธรรมชาติ
เหมือนไปเสี่ยงดวงแล้วก็คือแบบเห็นเหรียญกูเยอะอยู่แล้วอ่ะ
เอ้ย
แค่ไปเสี่ยงดูเฉยๆอ่ะถ้าตายก็พี่ชายชุบอยู่อะไรเงี้ย
ใช่ขอให้มันอย่ามีคนนอกวงตรงพี่แล้วกัน
แต่ความเป็นจริงแล้วกูจะตายก่อนมึง
เฮ้ยไม่ตายแล้วโอ้ย เฮ้ยเมื่อกี้แม่งผมนึกว่าตีเดียวกันนะเว้ยแม่งอยู่เฉยข้างหลังผมมี
ว้ายเหี้ยตกใจหมดมอเตอร์ไซค์
อยู่เฉยไม่ข้างหลังมีอีกอะไปเลยไปเลยพี่ <laughs> ขี่มอไซค์ไปด้วยโอ้ไปแบบเงียบๆไม่ได้หรอวะ
เตบาดื ซอกจา
เฮ้ยมันน่าเอ้ยผมว่าไอ้ตีที่มันไปนู่นนั่นแหละพี่ผมว่าจริงๆนะ
เฮ้ยมี กู
โอ้โห24 คนไม่ลดเลยอะ เฮ้ยพี่กูตาย พี่กูตายพี่ตายไม
ไม่ตายโอ้
่ กอแก้วอยู่ไหนกอแก้วอยู่นู่นไปแล้วกูวิ่งครับทุกคนตอนนี้เราต้องไปฟาร์มศพของเรานะครับมันน่าจะมียามีอะไรเยอะแหละมันมีหลายศพอะแต่ไม่รู้ว่าพวกนั้นมันยังอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับเพราะว่าเขาอาจจะ จ้าก็มาตรงสะพานอย่าเห็นอย่าเห็นพี่น้องอย่าเห็นอย่าเห็นอย่าเห็นอย่า <laughs> ไม่เห็น กูไปแล้ว
เดี๋ยวพี่ดักให้เดี๋ยวพี่ดักมันให้เดี๋ยวพี่ดักมันให้
พี่ผมว่ายน้ำพี่ไม่ต้องเป็นไปทางนั้นพี่โอ้ยมีคนว่ายน้ำลงมาด้วยเย้
อ๋อ
ไม่
เฮีย
อย่า
มึงตายแน่แบ็ค
พี่เตรียมชุบอีกรอบเตรียมชุบอีกรอบพี่เตรียมชุบอีกรอบ
กูเราไป ใช่มันจะฆ่า
โอ้โห
มันมีปืนเหรอหรือไง
มีดิพี่มันมีปืน เนี่ย
พี่จะไปฆ่ามันได้ไง
ลูกซองลูกซองเอ้าไม่เห็นพี่เหรอน้อง เนี่ย แม่งเอ้ยพี่ชุบอีกพี่ชุบอีกชุบอีกชุบอีก
<laughs> กูไปแล้ว เราวิ่งกลับอยู่
โอ้ โหผมมาตรงสะพานแม่งมีพี่ชุบเสร็จปุ๊บพี่วิ่งตรงไปเลยพี่หรือว่าพี่ขี่รถตรงไปเลยพี่มันน่าจะมีอีกตัวนึงมาโอ้โห
ได้
ไอ้ก็ไม่ได้มีอะไรหรอก
เหรียญสี่โอ้เชี่ยเหรียญสี่เหรียญพอดีเป๊ะเลยแบ็คพอดีพี่แลกของมาเยอะ
อ๋อพอดีเป๊ะ โอเคพี่ผมต้องรีบอ่ะพี่ขี่รถตรงไปเลยนะพี่ไม่ต้องอยู่แล้วตรงเนี้ย
อยู่ไม่ได้เหรอพี่อยู่ไหนเรื่องพี่เปล่า
<laughs> รัดนายยิง
บังคับทำไมอ่ะเอ้ยข่มขู่นะผมแจ้งตำรวจนะครับ
โอ้เร็วๆเถอะ
ไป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  let's go
เอาแล้ว
คนกระด้างกู ไอ้เหี้ยกูไปแล้วไอ้สัตว์เอ้ยมึงมาอะไรตอนนี้ดีนะกูชุบมึงเสร็จไอ้สัตว์ โอ้ ตาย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 
ไม่เป็นไรไม่ใช่ อยู่นอกวงเหมือนกันหรอก
ตายตาย
อยู่นอกวงเหมือนกันไม่เป็นไรหรอก
ทำไมมาตึงตานี้เนี่ยครับทำไมมันเป็นอย่างนี้นะฮะ
ทำไมมาตึงตานี้วะตาอื่นๆไม่ตึงนะอุ้ยผมจะตายวงเอานะเนี่ย
โหตะลิงมาโหตะลิงมา
โอ้โหสลิงโคตรช้าเลย ตามเวรตามกรรมนะครับทุกคนตอนนี้เราทำกรรมอะไรไว้ เราก็นี่แหละครึ่งหลอดแล้วพี่
เฮ้ย
ครึ่งหลอดแล้ว
มียาวะนั่นน่ะ
เดี๋ยวไปเอายาที่ศพไปเลยพี่เจอศพปุ๊บปั๊มปั๊มปั๊มเลยเพราะตอนนี้นะครับถ้าเราไปในวงพี่ยังไงเราก็ตายจริงๆเราไม่มีของอ่ะ
ยาถ้า มียาพอได้อยู่ พี่เข้าวงล้อแล้วนี่
โอ้โห90ครับ88ครับรถทีละซองแตกแน่ๆเลยกู
อย่างน้อยก็ ยังไม่เข้าวง
โอ้ ยอีกรอบนึง
ยาวช่วยเยี่ยวเบ
เก็บของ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 เก็บยาเก็บยายา
ตาย
อย่าให้ไวอย่าให้ไวอย่าให้ไวอย่าครับยานอกวงโอ้โหไม่ได้ skill นอกวงมาด้วย
กูรออยู่แบ็คแม่งไม่ไปไหนหรอกแป๊บนึง อ้อมอยู่โอ้โห
เดี๋ยวผมมีรถเดี๋ยวผมไปหายาก่อนโอ้โหไม่ไหวจริงๆต้องมียาไม่มียาไปไม่ได้โอ้โหยา
พี่กำลังวิ่งเห็นมันแล้ว
อุ้ยยาของตัวเองมีอยู่ยาของตัวเองมีอยู่ thank you thank you โอ้โหได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไม่รู้มันโหนสลิงป่ะนั่นน่ะไอ้เหี้ยมันกูตามหลังมันมาเพื่ออะไรเนี่ย
โอ้โหรถอุบัติเหตุด้วยว่ะ รถอุบัติเหตุพี่ อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
อยู่โบโน
โอ้โห22คนไม่ลดเลยอ่ะ
มันโหนสลิง มันโหนสลิงไปว่าเปล่าวะไอ้เหี้ยกูจะไปยังไงเนี่ย
กำลังไป
แม่งอย่างโล่งเลยข้างหน้า เดี๋ยวพี่อ้อมขวาไปลงรถแล้วกัน
ทำไมตานี้มันอนาถจังวะ เก็บของก่อนเก็บของก่อนงกงกงก
พี่ได้อยู่พี่ไม่ซีเรียสกับวงมากแต่ซีเรียสกับคนมากกว่าตอนเนี้ย
คนอยู่ป่ะตอนเนี้ย
มันไม่เห็นมาแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะขึ้นไปบนเขาจะเจอมันหรือเปล่าเพราะมันโหนสลิงไปหรือเปล่าเมื่อกี้ไม่รู้เหมือนกันถ้าจะโหนสลิงไปมันอาจจะดักอยู่ที่โรงพยาบาลไงพี่ไม่แน่ใจเนี่ย
ตอนนี้ตึงมากเลยนะทุกคนผมบอกเลย
22 คนอะ
มันมีตี้เยอะมากเลยเมื่อกี้ เว้ย โอ้โหรถคนเงียบอะ
พี่อยู่บ้านแอลละเอ้ยมีคนอยู่ลง market ออกขวาได้ออกขวาได้ออกขวาได้ถ้าจะ safe ออกขวา
ขวาได้โอเคโอเค
ขวาไม่มีใครขวาไม่มีใคร
เราต้องรีบไปขวานะครับ
ขวาไม่มีใครแต่ในใจมีเธอคนเดียว
<laughs> วงแดง
นี่เลยในใจลูกเบลิ่มเลย
วิ่งเอ้ยโอ้โหแล้ววงแม่งอย่างแรง
มือเป็นพระเอกช่องเจ็ดปะล่ะลองวิ่งในนั้นดูดิ
เป็นพระเอกในหัวใจเธอโอ้โหพี่ชายโอ้ยเอาเปิดมาทำไม
กูเจอคนอีกแล้ว เปิดแม่งเลยแล้วกันไอ้เวท
แล้วเปิดมาทำไม
ไม่มันเห็นพี่ไงมันเปิดพี่ก่อนแบ็คมันเล็งพี่แล้ว
ไม่นะ
พี่ต้องตัดกำลังก่อนแบ็คลงฝั่งนั้นได้ลงฝั่งนั้นได้
ผมโคตรอยากลงเลยพี่
แบ็ค
<laughs> ผมโคตรอยากลงเลย ทำไมตอนนี้แม่งอนาถจังวะไม่
เบ ย
เอ้ยวงแดงออกไปสิ
กูไปแล้ว แบ็คลาก่อน
เอ้ย
โอเค
โอ้ย
เกือบตาย
มันไม่ตายแล้วเว้ยอะไรกันครับเนี่ยอยากเจอตึงๆกว่าพี่ชาย
โอ้ยเฮียขอคือแบบเอา
ตึงกว่านี้หรือเปล่า
เลโซนเอาแบบแบบมานานๆเลยได้ป่ะแบบสัก30 นาทีอะไรเงี้ย
30 นาทีอะไรเงี้ย
ไม่อยากออกอ่ะไม่อยากออกจากบ้านอะไรเงี้ย
ปัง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 อะไรเงี้ย <laughs> เดี๋ยวก็ปากดีเลย
ไม่มียาป่ะแบ็คตอนนี้คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือไม่มียา
ยามี 3
มี3กล่องเดี๋ยวพี่เปิดกล่องดูก่อน
มีปะมีปะ
กูไม่มีต้องการยาด่วนนะตอนนั้น อยู่แถวนี้ได้นะจริงๆอ่ะนี่หลังกำแพงหรือจะไปอยู่ในบ้านก็ได้ ตรงนู้นอ่ะแต่เต็นท์อยู่ไม่ได้
ไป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 โอ้ยกระทะกระทะ
ยามาก่อนยามาก่อนยามาก่อนเนี่ย
โคตรชอบเลยกระทะ
ยามาก่อนยามาก่อน
ยาโอ้ยมานอกวง นี่เอาไปเลยพี่2 กล่อง น้องอยู่ได้นะพี่
ได้แล้ว
อยู่ไม่ได้ได้ตายนะ
อยู่ข้างบนปะล่ะ
มีวอปะมีวอปะมีวอให้ปะ
จะอยู่บนปะล่ะ 8 8 8
นี่ กำแพงพี่กำแพงอยู่กำแพงนี่แหละ
มี8ไม่8
ขอหน่อยขอหน่อยมีศูนย์
เอาเปล่า เอาไว้ลูกหนึ่งแล้วกัน
พี่มี
นี่ถือว่าแบ่งเยอะสุดแล้วนะ
เฮ้ยพี่คนยิง ข้างบนเลย
แบ่งเยอะสุดละ
ผมว่าผมต้องรีบไปแล้ว
นี่มันเล่นข้างบนได้ไหมมันเล่นข้างบนได้พี่ว่าเล่นข้างบนดีกว่านะกว่าที่จะเข้าบ้านข้างในอ่ะ
นี่เราอยู่นี่ก็ได้พี่
แต่มันบวก
นี่ airdrop เอา
หลัง airdrop
airdrop ก่อน airdrop ก่อนพี่เอา
หลัง airdrop หลัง airdrop โอเค
airdrop พี่เอา airdrop ก่อนพี่เอา airdrop ก่อน เฮ้ยบ้านมาเฟียมีคนอยู่ปะ
อุ้ยบวกกันยับเลย
บ้านมาเฟียมีคนอยู่ปะ
หรือจะ
พี่ลองไปเช็คกันหน่อย
ไม่ม
มีกลับมา
ี
อยู่นี่แหละอยู่นี่ได้อยู่นี่ได้อยู่นี่ได้
ไอ้เฉีย
อันนี้เรา
อยู่หลังนี่เหรอหลังนี้ไปก่อนเออ
นี่แหละหลังนี้เลยมัน easy มัน easy อยากเจอแบบโถมพี่ผมอยากเจอโถมมาพี่แบบโถมหลายที่
เหยียบหัวพี่ได้นะ เฮ้ยข้างล่างมีแม็กยิง
ไหน
ดาวพี่ยิงดาวแล้ว
พี่ขอ damage
ได้จัดไป มีไอ้เสื้อแดงอยู่ตรงนั้น
เสื้อแดงอยู่ไหน
เสื้อแดงข้างบนตรงที่บวกกันตุ้มตุ้มตุ้มอ่ะเฮ้ยมีคนยิงพี่จากบ้าน
เฮ้ยพี่เข้ามาพี่เข้ามา มันอยู่บ้านอยู่บ้าน
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
พี่ดูข้างล่างนะผมดูข้างบนพี่ดูข้างล่างผมดูข้างบน
หลังมีไหมเนี่ยไอ้เหี้ย ได้
ตึงนะตอนนี้ตึง
ตึงครับตานี้ตึงครับ
ตึงครับตึงครับจะขึ้นแดง
เฮ้ยไปเห็นปะ
ผมขาด24แต้มแล้วตอนนี้
มันอยู่มุมมันอยู่มุมมันอยู่มุม
มุมไหนมุมไหน
ข้างหน้ามึงเลย
ฮะ
มุมพุ่มไม้อะมุมพุ่มไม้
หมูพุ่ม
เหลี่ยมๆอะ
อ๋อโอเคโอเค
มันไปแล้วหรือยังอะเห็นเปล่า มันออกมาข้างนอกตอนแรกอะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น นึกไงนึกไงมันยิงกันมันยิงกันมันยิงกัน
มันยิงกันแล้วมันยิงกันแล้วมันยิง
เราอยู่นี่เราอยู่นี่แหละให้มันยิงกันให้มันยิงกัน
พี่กะว่าจะยิงแต่มันยิงไม่ได้มันต้องกระโดดยิงอะ กูโดนล็อกอยู่แม่งเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทุกคน
นี่เห็นปะเห็นปะมันโผล่มาเห็นนะนั่น
เฮ้ยยาออกมาทำไมอ่ะ
ตายไปตายโดนมันยิงโดนมันยิง
โอเคโอเคพี่ขอเฮียนก่อนเฮียนก่อนเฮ้ยอย่าไม่มีตะกองเลย
มีกล่องเดียวเหมือนกันเนี่ยนี่อยู่ตรงนี้ได้อยู่ตรงนี้ได้อยู่ตรงนี้กับพี่ได้นี่
เฮ้ยข้างล่างพี่
ได้ตรงนี้ ข้างล่างมีข้างล่างมีแบ็คข้างล่างมี
ข้างล่างมีข้างล่างมีข้างล่างมียิงได้ปะ
ไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว
เฮ้ยวงอยู่ข้างล่าง
มานี่มานี่กับพี่มานี่กับพี่มานี่กับพี่มาเอาไอ้บอ
วงอยู่ข้างล่างวงอยู่ข้างล่าง วงอยู่ข้างล่างวงอยู่ข้างล่าง
มาเอาไอ้บอ
โอ้โห
โอเคโอเค
เยอะจัดเอามาจากไหนวะเนี่ย
อุ๊บอิบ
เฮ้ยนั่นน่ะข้างล่างพี่
เฮ้ยมันวิ่งแล้วแตก
โอเคพี่สวยสวย
ล้านหนึ่ง
อุ้ยอยากได้ skill นึงอะ
งั้นหลังจากนี้มึงยิงแล้วกันนะมึงเปิดก่อนแล้วกัน
น้องหนึ่ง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 ไม่เป็นไรพี่ยิงได้ยิงยิงได้ยิงยิงได้ยิง
สวยสวยสวย โอเคโอเคเอาที่หนึ่งมาก่อนแล้วกันท่านน่ะ แป๊บมันอยู่บนบ้าน เจ็บเจ็บเจ็บ
แตกสองแตกสองแตกหนึ่งแตกหนึ่งโอเคเหลือตีสุดท้ายพี่
ไว้ บนบ้านยังอยู่บนบ้านยังอยู่
เหลือบนบ้านเหลือบนบ้านพี่อ้าวน้อง
2-2เราเข้าวงเลยแบ็ค
เข้าไปก่อนพี่เข้าไปก่อนเข้าไปก่อน เข้าไปก่อนผมจัดการให้ข้างหลังอะ
มันโดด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  ไม่รู้แหละกูหาที่กำบังแป๊บ
น้องหนึ่ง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 
ไว้แบ็ค 3แล้ว1 3แล้ว1มันกำลังสไลเดอร์ลงมาหาพี่
เฮ้ยมันขังตัวเองมานะเฮ้ยเอาตายวงกันนะเพื่อน เฮ้ยที่หนึ่ง
เสียชีวิต
เฮ้ยที่หนึ่ง
โอ้
เฮ้ยแม่งโคตรตึงตอนนี้ โอ้โห เท่าไหร่โอ้
ก็ไม่เท่าไหร่
ขึ้นแดงเลย เฮ้ยแม่งตอนนี้ตึงมาก เฮ้ยตึงเกินแล้วที่หนึ่งได้ไงแล้วที่หนึ่งได้ไงพี่แม่งพุยชุบผม2-3
พี่ยังไม่ขึ้นหรือเปล่า
รอบ
จริงๆมึงไม่ขึ้นนะพี่ยังไม่ขึ้นเลยเนี่ย้
ได โอเคนะครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับทุกคน
พี่แบก
ไปกินละจุ๊บจุ๊บ